มาดิ
มาวัดกันตรงนี้แหละ
มาดิ
มาวัดกันตรงนี้แหละ
เอา
วัดเลยว่ะ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยอย่าตายหมด หนูไม่อยากโดนลงโทษหนูไม่อยากโดนลงโทษ
อ๋อ
เออว่าเป็นโอ้
กูคิดว่าเยอะดิไม่ได้ตายตาย
ไม่เจ็บไม่เจ็บพี่ก๊อฟไม่เจ็บจริงพี่ก๊อฟ
ไม่ธรรมดา โอ้ยเจ็บ
ยังไม่ได้ตัวยังไม่เดิน
อุ้ย
เป็นลูก
พี่เอาออกไปก่อน พี่เอาออกไปก่อน อุ้ยหนูเคลื่อนไหวไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม กับวันนี้แน่นอนว่าเรามา Watch Party กันอีกแล้วนะครับกับ Watch Party PUBG นะครับ 3A เฮเชียไทยครับผมวันนี้
งั้นก็เฮเฮเฮนำก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ทีมไทยอยู่หัวตาราง
ถูกต้องครับผมเฮ้ยอันนี้ถือว่าเฮ้ยคุณจอพูดถูกนะอันนี้ถือว่าเปิดมาดี
ครับผม
เพราะที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเลิกดีเลย
ครับผม
ที่วันนี้ e Arena อยู่อันดับหนึ่งของตารางเลยตอนนี้
คะแนนค่อนข้างห่างพอสมควร
ครับผม
ครับผมซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้เล่นด้วย
ครับผม
กิจกรรมอะไรครับคุณได้เป็น
ก็วันนี้ในกิจกรรมที่บอกว่าเป็นกิจกรรมจำให้หมด
ไม่
จำให้หมดคนลืมกิน
ในสคริปต์บอกว่าให้อุบไว้ก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาบอกพูดได้เลย
อะไร มันไม่ใช่แค่กิจกรรมที่เราจะเล่นกันอย่างเดียวตอนนี้เรามี Secret Mission ด้วย
เฮ้ย
ซึ่งคนที่ได้รับกิจกรรมนั้นเนี่ยได้รับไปแล้วในตอนนี้ จะเป็นอะไรเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้
ครับผม
มันคือ private
ต้องบอกว่าฝากคุณผู้ชมช่วยกันจับผิดด้วยว่า
สังเกตหน่อย
ในพวกเราช่วยกันสังเกตให้หน่อยว่ามีใครหนึ่งในพวกเราเนี่ยได้รับ Secret Mission ซึ่งจะต้อง Secret Mission เนี่ยสมมตินะครับมันจะเป็นประมาณว่าเฮ้ยไอ้เพื่อนๆทุกคนพยายามปรบมือพร้อมกันอะไรแบบนี้ประมาณนั้นถ้าจับได้คนที่แพ้กินวาซาบิ
อุ้ย
เป็นชาม
ไม่ผมแพ้ผมแพ้วาซาบิ
หมดชาม
แพ้วาซาบิ
เออคุณกินได้
ไม่ผมแพ้วาซาบิ
เออผมรู้คุณกินได้
พี่ไก่ชัวร์พี่ไก่แน่
ไม่เรื่องนี้ถามก่อนน้องจ๋าอย่างงี้ว่าหลายคนผมว่าพี่คุณผู้ชมหลายคนสงสัยว่าเอ้ยอยู่ดีน้องจ๋าผมมาน้องจ๋าดู PUBG ด้วยเหรอดูเป็นเหรออะไรยังไงว่าหน่อยสิ
หนูเพิ่งมาดูค่ะก็คือเพิ่งเริ่มดูมาตอน PSG 4
PGS เฮ้ยผ่านเลยว่ะ
PGS
อันนี้เข้าล็อกนะ
ติดตามทีมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เปิดไลฟ์สดดูตอนนั้นก็ดูแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าดูอยู่ที่ห้อง
แต่กูชอบอย่างหนึ่งที่กูตอนถามน้องจ๋าเอ้ยน้องจ๋าแล้วดูทีมไหนจาขอบรู้จักปะเฮ้ยรู้จักพี่ที่เราหล่อปะเฮ้ยรู้จักพี่ที่เราหล่อปะ กูชอบตรงนี้แหละ
จริง พูด
อย่าเพิ่มขอร้องจะระเบิดแล้ว
เฮ้ยอะไรเอียนะ
ได้
เจอวอเตอร์โปครับเอาแล้ว
โปไม่รู้ครับโปไม่รู้ครับ
นี่เดี๋ยวดูจับตาดูตัวนี้
ได้
จังหวะนี้เลย
โอ้ยมึงทำดิ
ต้องเติมต้องเติมต้องเติมจ่อยต้องเติม
สวย
แต่โดนจำปะ
ต้องเติมครับต้องเติมครับถ้าเติมได้
ได้ชุบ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 ได้ โกดังสามแยกนี่คือตรง 4M ป่ะ
ใช่ครับ 4M ครับ
แถว 4M ใช่ไหม
ตอนนี้อารีนาเนี่ยต้องหาคิวติดไม้ติดมือแล้วแล้วจังหวะนี้เป็นโอ้
เอาแล้ว
โดนอ่ะโดน
ไฟครับโดนไฟโดนไฟ
โดนอีกแล้วอ่
แล้วอีอารีนาหัวท้ายตายก่อนไปเรียบร้อยแล้วพีดิชั่นมันทั้ง3คนครับเมื่อกี้
ด้วยความที่เป็นหัวตารางครับโดนจับ
ครับผม
เขานอนหลอกแฟดสองแฟดยาว
อุ้ย
คมจัด
พี่มีภาพนะพี่มีภาพนะ
ทำไมถึงใช้100 นัดวะมีเด็ดเลยวะ
พี่มีภาพนะมีภาพนะ
เยอะ
โอ้เพราะมึงไงแบ๊
กูถามเลยว่าไปใช้100 นัดเองกูไม่ได้ไปปัดมือเขาดิ
ทักทำไมวะต้องดีดหน้าเขาบอกดีดหน้า
เออ ขอมึงเสียงให้มาดูหน้ากูทำไมเรา
เก่งทำไมอ่ะ
กูตกใจ
อย่าเก่งดิ
ไอ้ก๊อฟมันไม่ดีล่ะ เรียก
มาไม่แก้
ให้ฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนยืดยาว
เจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไปเฮียนะเจ็บ
ไม่เมื่อกี้นี่เอานิ้วมาป้องให้แล้ว
ไอ้ก๊อฟเจ็บ
ไอ้แวน
เอาไปเที่ยว
อุ้ยก๊อฟยาว
เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ดูนี่เรื่องเลยแต่ลาเลย
เอาดู
อันนี้คนดูเม้นเหรอ
ใช่ปะไม่ได้เสียงนะ
เปล่า
คนดูโหวตมา
ได้เสียง
จะโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
กูว่า
เสียง
มา
เอาน้องเอาตามเกมตามเกมไม่ว่ากันไม่ว่ากัน กลัวแล้วเจ็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเมื่อกี้เปลี่ยนฝั่ง
มันเลยเต้นมาไปสะบัดใส่
แล้วมันหมั่นไส้มานานแล้วไงแล้วไง
อุ้ยอันนี้เจ็บจริงอันนี้เจ็บจริงไม่ของผมมันอะของผมมันเสียงดังอันนี้เจ็บจริง
ไม่มันการสั่นจริงด้วย
ไม่พี่อันนี้แบบเบาๆแล้ว
ตามเกมตามเกมเข้าใจแล้วว่ากันว่าใจแล้ว
แต่ย้าย
ไม่ทำแล้วไม่ใช่หรอของพี่อ่ะ
ทำไมโฟเอ็มมันถึงถอยวะ
มึงหูปากสิ
เฮ้ยหัวกันดิเดี๋ยวขอแบบคอคม
เฮ้ยสวยดิ
แต่ว่า
เฮ้ย
เบิร์ด
ระเบิดระเบิดมา
นี่ไง
ไอ้น้องสอง
สวย
สองน้อง
ไม่งั้นก็ตายเลย
กูบอกแล้วมัน
ไม่แล้วคือรอดด้วยรอดด้วย
ไปยาวไปยาว
สวย
โอ้ยมา
โอ้โหกูบอกแล้วมันเขียนไว้
แล้วประเด็นคือเรื่องของดิวิชั่นมา
ถ้าเยรับหลังหมดได้นะ
ใช่สบาย
ไปตัดกัน
ไม่มึงมีสบายอยู่แล้ว
สบาย
ตอนเนี้ย
เผื่อแชมป์ได้ด้วยเนี่ยกูบอกให้
แชมป์เลย
แชมป์แชมป์ด้วย
แชมป์เกมนี้เลย
แชมป์
แชมป์
เปิดไก่มามั่นใจตายหาย
ฉีกเลยนะฉีกเลยนะฉีกเลยนะ
เลยกูว่าแชมป์เว้ยเกมนี้แม่งเหมือน
ครับผมมีแมนเดินนำ
แชมป์เลย
แดงไปที่
ภาพมันมาแล้วเว้ย
ดีภาพมา
นี่ไง
นี่ไงครับ
นี่ไง
เยี่ยมเตือนแล้วสัญญาทัก
เฮ้ย
อุ้ย
บอกเขาอย่าพูด
พูดแล้วไม่ไงอย่าทักอย่าทัก
เยอะไอ้ตัวเล็ก
ไม่ชุบไม่ได้ด้วยไงประเด็นน่ะ
เออ
คือชุบไม่ได้ด้วยไง
ลำบากด้วยไงงานเนี่ย
สวยงามเลย
ชุบไม่ได้พี่ไกลไกลไกล
ได้ชุบได้
ไกล
มันโดนซ้ำอยู่อยู่ไม่ได้ตายแล้วตาย
สวย
เฮ้ย
รับไปแล้ว
เข้ามาเกมแรกของเจขอบบ้านเหลือ2คน
เฮ้ยเหลือ5ทีมได้อยู่ได้เยอะอยู่
ต้องรอได้
ที่เป็นโคตรจิกเลยว่ะ
สโคปปืนเลยครับมันนิ่งทุกระยะนะ
สวย
มันเกินไป
ขอ สวย
เนี่ยกูทักทำไมมันเนี่ยมันได้แต้มอะท็อปสี่แล้วดิมาดิ
ตรงนี้
แชมป์เลย
เออ
แชมป์เลยเฮีย
ต้องมีทีมนึงเนี่ยมาดิ
คะแนนเริ่มฉีกคะแนนเริ่มฉีก
คะแนนเริ่มฉีกแล้ว
ไม่ได้ปิดเยียดิเหี้ย
ไม่เป็นไรหัวคะแนน
เฮ้ยมาปิดโดนหมดนะ
เฮ้ย
ยังไม่รอแจมอยู่นะ
สองหนึ่ง
แล้วมี90ด้วยบอกเลย
เดี๋ยวพี่ยิงหน่อยยิงจะมารับหน่อย
ต้องระวังต้องระวัง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
หนึ่งสองหนึ่ง
เหี้ยเอาดิ
เอ้ย
สวยเลย
สวย
ตัดจะไปรับไป
เอาคิวเอาคิวเอาคิวเลยเอาคิวเลยเอา
ค่าสกีเลย
เอาคิวที่สอง
ไม่ดี
เออ
ให้ตะกี้
ปิดซ้ายก่อนปิดซ้ายก่อน
ปิดซ้ายก่อน
ต้องปิด
เนี่ยสวยมากเลย
ต้องปิดทีมที่เธอก่อน
โอ้
สองสี่สวยเลยสวย
สวยมาก
2-3ด้วย2-3
สาม
เอาแล้ว
โอ้ยซี่ที่ผ่าน
สวย
เฮ้ยเอาคิวก่อน
เนี่ย
คิวก่อน
เขา
เลย
นิดเดียวนิดเดียว
2.3ได้ 2.3ได้ 2.3ได้
โคตรสวย
14คะแนน
รู้จากคนสอง
ทำ14คะแนนน่ะ
แต่เขาดึง
ใจชุบเลยว่ะ
บอกเลยว่าเนี่ยมันมาอุ้ย
มันทำให้
อุ้ย
แต่สวยแล้วเอาจริงอ่ะโดนล็อกแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ใส่บ้างไม่โดน
เฮ้ยมันนะ
มันนอน
ใครไอ้นิวแฮปเปอร์ใครวะไอ้นิวแฮปเปอร์ใครวะไอ้
ไม่ต้องลนไม่ต้องลนไม่ต้องลน
นิวแฮปเปอร์ของใครอ่ะของผมว่าเฮ้ย
ดีแฮปปี้ดีแฮปปี้
กูไม่
เฮ้ย
โดน
โอ้โห
คนงอมเหี้ย
ไหนถ่ายไหนถ่าย
ไอ้ทายไอ้ทายเฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวบอกกับแบงค์ครับผม
แล้วรู้ตั้งแต่วงสองอ่ะมันก็สวยอ่ะ
เอางี้ดีกว่าบีบไปก่อนขนาดห้ามเท่ากัน แล้วเดี๋ยวห้ามมีจุกกันเอาเพื่อความสนุก
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไป
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนิดนึงอ๋อนี่มันไม่ใช่มันไม่
ที่มันไม่โดนไม่เยอะ
มึงเชื่อใจกูป่ะ
อ่ะ
ซ้าย
ผมเห็นก็ไม่มีค่าอะไร
เร็วเอาเรื่องเร็ว
ซ้ายซ้าย
ปัญหาคือคนพูดเป็นมึงกับกู
ยังไงซ้ายสองคน
กูไม่เชื่อไอ้ไก่ขวา
ไม่ซ้ายอ่ะเนี่ยเดียวเองเขาบอกแล้วสองคนอ่ะไม่โห
ความต่างให้ดูความต่างให้ดูความต่าง
อ่ะกินเข้าไปครับ
ไม่คือเราก็บอกเป็นห่วงนายไงแต่นายสนหน้าสนหน้า
พี่น้ำนะครับเอาน้ำไปก่อนเลยเอา
ไม่เป็นไรอ่ะลิงลงขึ้นเหรอ
เฮ้ยอย่าดูดิเดี๋ยวมันกินวาซาบิติดรอเลยแบงค์
เอาใหม่พี่แบงค์กล้องสวิตช์ไม่ทันเลยเมื่อกี้
อ้าว
เราพี่เฮียเลยเลยอุ้ยนาวีใครเอ่ย
คันแรกคันนี้ผม
นาวีเฮ้ยจะชน
ตอนนี้บอกว่าหลอยแวนนี่
แล้วช็อตนี้
เฮ้ย
มันขับรถเหยียบได้ไหม
ยังไม่ได้ปะ
ตอนนี้บอกว่าหลอยแวนนี่
สองนะ
อีกหนึ่ง
ตอนนี้บอกว่าหลอยแวนนี่
เฮ้ยไม่ได้มีแมนต้องมีอะไรนะ
มีกล่อง
โอ้โหมาคือจังหวะนี้ควรจะได้นะ
ตอนแรกมันเรียกตัวเอ็มแล้วมันก็กิดเฮ้ย
มันขับรถเหยียบได้ไหม
ซ้ำด้วยกัน
ได้ใช่ไหมตายเลยใช่ไหมถ้าขับรถเหยียบ
เอาไงให้คิวฟีดสวยๆหน่อย
เฮ้ย
ไม่เก็บของด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวแล้ววงไปก่อนเลย
เฮ้ย
สวยตามเลย
เอาเลยอ่ะ
เลยมาเลย
แช่งทำไมเนี่ย
ตีวันบอยตามสุดด้วยเอาจริงด้วย
มงไม่ขอไว้ไอ้ดอกก่อน
ของแน่นมากครับทิ้ง
ลากหมวกสามเข้ารถด้วยจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยโอ้โห ลากหมวกสามเข้ารถด้วย
วงสวยเนี่ย ขี่ลงมา
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสวยมากโคตรสวย
จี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 
ใช่ครับ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปแล้ว
หมดจีด้วย
อะไรยังไม่หมดเลยยังเหลืออีกสอง
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเหลือคนเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
ไม่ใช่
กูตายแล้ว
วงเลยนะตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ปั๊มยาครับปั๊มยา
ไม่ตาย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 
น้องวงครับ
เอาในเบโซครับผม
เฮ้ย
จีครับ
สวย
ไม่เจอยากเอา
ยังไงเลือด
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยบอลโทบอกให้เต้นเชฟปะด้วยดีกว่า
ได้พิธีชั่นก่อนครับขอโทษพิธีชั่นก่อน
แล้วก็พิธีชั่นนี่อะไรเอ่ยครับวันนี้
เป็นแป้งครับคนดู
คนดูมาเป็นแป้งไอเอาแป้ง
ไปครับไปครับนี่ตรงนี้เลย
นั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง
ไปเลยครับนั่งตรงกลางหน้าจอครับไปดิ
ไม่ได้คือแบบว่า
นี่เล่นอย่างนี้หรอ
อันนี้ทำคนเดียวเป็นตัวแทน
ตัวแทน
ไวๆ
ทำอะไรนี่ทำอะไรเนี่ย
อ้าวอย่างนี้ต้องจัดจ่าไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องที่นั่งอย่างนี้
โอเค
นี่เดียวนี่เดียว
เออมึงทำอะไรมึงวะ
เหี้ยวะออก
แล้วมันเลยกางเกงกูดีไง
อะไรวะดีมันไม่ออกไม่เอาแบบเล็กกูเลย
เข้าห้องน้ำก่อน โอ้ย
สวยแม่เหมือนเป็นเผาอะไรสักอย่างอ่ะ
ให้ล่างพอไม่เอาไม่เอาเรือไม่เอาเรือ
ได้เวลาฮีโร่
ไหนนี่
เฮ้ยน่าจริงจังแล้วหรอ น่าจริงจังแล้วหรอ
เฮ้ยพอดูว่ะกูยืนก็ชอบนั่งดูหัวเราะกัน
เลยไปลง
สวย
สวย
ไปโล
ไม่ไปโลโดน
ไม่ไปโลโดนเยอะเยอะเยอะ
มาสอง เอ้า
ที่หูเชี่ยเคแรงจัง
บอกมาสองโดนสองโอ้โหแล้วตัวนี้ตัวจี๊ดด้วย example อ่ะตัวจี๊ดเลย ตัวจี๊ดถือเต็บ
เฮ้ยเปโลต้องเติมแล้วเติมสี่เลย
เปโลเปโล
เติมสี่
เขาเปโล
เติมสี่
อย่าตายก่อนห้ามตาย
พี่อันนี้ผลดีเลย
ตายห้ามตายห้าม
ดีเลยเนี่ยเขาเติมสี่เขาเติมได้แล้ว
ยังไงก็ห้ามตายค่ะ
เอาดิมาดิ
มากันตรงนี้แหละ
วัดเลย
มากันตรงนี้แหละเอา
วัดเลยว่ะ
เอาดิเอาดิ
โอ้ยอย่าตายหมด หนูไม่อยากโดนลงโทษหนูไม่อยากโดนลงโทษ
อ๋อ
เออว่าเป็นเออไม่มา
กูคิดว่าเยอะดีไม่ได้ตายตาย
เรียบร้อยไปแล้ว หัวไปแล้วหัวไปแล้ว
อ้าวโอ้โหเป็นละโอที่หนึ่งเลยเฮ้ยสวย
สวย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 
โอ้พี่ได้ค่าตรงขวาได้ได้ต่อได้ถ้าค่าตรงขวาได้ได้ต่อได้
แบบนี้รู้แล้วนะว่ามีซ้ายขวา
มันยาก
วางไอวอ
สองสาม
ไอวางบังเกอร์
ยากยากยากมูแล้วมูอีกมูแล้วมูอีกไปแจกได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จอดไม่มีที่เล่นครับได้จบ12ไปครับผม
แม่
คือมันยากจริงนะผู้ชม
ยากมาก
ยากจริงว่ะ
มายังอยู่
โอ้โหแปะเดียวสั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่แต่คนที่อะไรเองเออเฮ้ยมันไม่ใช่หมากัด
ไม่ได้หรอโอ้นวดหน่อยพี่นวดหน่อยนวดหน่อยให้มันดูเออสวย
เอ้ยเอ้ยโคตรโคตรโคตรอ่อน
แล้วกาวแม่งหมดลิฟต์
นวดหน่อยพี่นวดหน่อยรูดหน่อยรูดหน่อยสวย
แม่นไอ้เหี้ยมันกาวมันเหนียวเนี่ย
ไม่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 พี่ไม่ไม่เจ็บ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 
ไม่แรง
ไม่เจ็บจริงไม่เจ็บจริงไม่เจ็บจริง
ไม่
มันไม่มีไรหรอกพี่
ไม่เจ็บจริง
พี่ก๊อฟไม่เจ็บจริงไม่เจ็บจริง
ไอ้ก๊อฟจะฟังไหน
เอาดูข้างล่างก็ดีใครเนี่ย
ไม่ตัว
ไม่ธรรมดาไม่เจ็บไม่เจ็บพี่ก๊อฟไม่เจ็บจริงพี่ก๊อฟ
ไม่ธรรมดาโอ้ยเจ็บ
ยังไม่เดินยังไม่เดิน
อุ้ย
เป็นลูก
อย่าดึงสวน
คนสุดท้ายน้องแจ้จ๋าครับผมเชิญ
มา
โอ้มันไม่มีขนมึงจะอะไรมึงจะกลัวอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดไม่ไหลแล้ว
ข้อมือไง
ไม่ก็แค่ข้อมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบ๊
โอ้
มันไม่ไหล
ไม่แล้วตอนดึกไม่ตอนดึกดึกไงอ่ะ
เอาแค่ข้อมือไงไม่ได้เยอะก็เอาแค่ข้อมือเนี่ยโดนแค่ข้อมือโดนอื่นไหมล่ะจะตรงไหนอีกเนี่ยเอาจะมือไหมเอามือได้ไหม
ไม่เอาแต่มันคันเดี๋ยว
จะร้องจะร้องจะร้อง
ไอ้เกลอย่าร้องเข้มแข็ง
พี่เอาออกไปก่อนพี่เอาออกไปก่อนอุ้ยหนูเคลื่อนไหวไม่ได้เจ็บเจ็บเจ็บ
น้องเจ็บ
ตาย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 
อ่ะแล้วทีเนี้ยเอาออกไง
ไม่ไหลแล้วอ่ะ
ยังไงฮะเอาละเอาละเฮ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้สินิ่งไว้สิเชื่อหมอดิเชื่อหมอดิเชื่อหมอดิเชื่อหมอเชื่อหมอดิเชื่อหมอดิ
โอ้โหหมอ
เอา
เชื่อหมอ
ไปไม่ได้
มาคาด
โอเคจะเจอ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 เชื่อหมอดิ
แดงเลยแดง
โอ้โหแดงแป๊ด
แดงเลย
ดูดิ
ไม่ไหลอ่ะ
ไม่แดงขาวแดงขาวแยกออกจากกันเลย
ทำแดงแบบมันทำเกินหน้า
เล่นแรงเล่นแรง
เล่นแรง
เล่นแรง
เล่นแรงเล่นแรงครับเล่นแรงครับเล่นแรง
เลยโดน
เฮ้ยเขากระโดดนะกระโดดนะ
ไม่เหมาะสมผู้ชมดูทางบ้านเดี๋ยวจะเอาเยี่ยงอย่างอันตราย
ให้คนดูโหวตด้วยโดนไหมอย่างเงี้ย
โดนไหมโดนไหม
แขนแดงไปหมดเลย
ผู้ชมทางบ้านน่ะดูไม่ดีมันเป็นตัวอย่างวันนี้
ไม่ก๊อฟ
อันนี้เดี๋ยว
ไอ้ก๊อฟผมว่าเอาตรงรักแร้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้
เอาไวๆเลยพี่เอาไวๆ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 มา
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งแค่นั้น
เอา
สวยพี่
สวย
เดี๋ยวไม่จับ
เฮ้ยนี่เหี้ยเลยอ่ะ
เอาไม่เหนียว
ทำไมนี่เหนียวจังวะ
ดึงล่างพี่ดึงล่างดึงล่างขึ้นบนสวย
ค่อยๆดึงดีกว่าอุ้ยเฮ้ยนั่นขนป่ะนั่นขนป่ะไอ้ก๊อฟนั่นขนป่ะ
ไอ้ก๊อฟจับมาได้ว่าหลุดบน
เอางี้เอาดึงเร็วดึงช้า
กูขอให้น้องจ๋าเป็นคนดึง
ไม่กูดึงให้กูดึงให้
เสียงเลยอ่ะ
จ๋าไม่ดึงจ๋าไม่ดึงจ๋าไม่ดึงมาได้จ๋าดึง
ถ้ามือมึงไปหมด
เฮ้ยก็เห็นแล้ววะ
โอ้ยไอ้จ๋า
ไอ้การดีเทน่า
อย่าบอกนะพี่ก๊อฟ
อย่าบอกว่า
คนละทรงกับเกมเมื่อกี้
จะบอกเก็บซี
แบบคิงคีเลย
ได้หนึ่ง
โอ้หลังไอ้เหี้ยก็สวยเลย
ไม่ยิ้มแล้ว
อะไรนะไม่เป็นไร
หมด
เอใครเอ่ย
น่าจบอันดับที่ 11 ไปครับตอนนี้ต้องมาลุ้นนะว่าเวอร์โกจะแซงหรือเปล่า
ใช่ประมาณ10 กว่า
ไม่ไหวแล้วป่วย
13
ป่วยแล้วป่วย
ป่วยจริงป่วยจริงนะครับไม่ไหว
ครับในทรายในทรายครับในทราย
ต้องขับรถกลับบ้านอย่างนี้ไม่ไหว
คิด
ต่อ3
คิดเอา
คิดได้เหรอพี่ผมนะคิดได้
โอ้ย
สวยสวยสวย
พี่จบที่สอง
สวย
พี่ขอรู้เลยกับพี่เป็นแชมป์เว้ย
โอ้แล้วรู้ตำแหน่งด้วยนะครับ
อ๋อรู้แล้ว
โอ้ลาก่อน
คิดมีทูฮาริซอน
บิ๊กมี
ขอมาเรียบร้อย
ยอดมากนี่แหละตายก่อนหนึ่งนี่แหละ
ทีนี้คุณผู้ชมทางบ้านที่จับตาดูว่าใครทำอะไรแปลกๆที่ได้ Secret Mission ไปลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าเป็นใครแล้วทำอะไร
ถูกต้องครับ
นี่ขนาดแอบสังเกตยังไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าลืมที่แรกขอบคุณครับตั้นด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เกิด watch party ดีๆแบบนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ไม่ผู้ชมเขาไม่อยากดูบทลงโทษแล้ว
มาคุณผู้ชมอยากดูบทลงโทษไหมครับพิมพ์ได้
ไม่อยากเขาจะไปดูไอ้ที่ Secret Mission ดีกว่า
ใช่
พิมพ์ได้มาพิมพ์ได้อยากดูไหมคุณผู้ชม
ไม่อยาก
ดูไหมฮะ
ต้องพูดว่าวันเนี้ยคนคนนั้นทำไม่สำเร็จ
ฮะ
คนที่ได้ Secret Mission ทำไม่สำเร็จ
อ้าว
ให้ทายก่อนว่าเป็นใครให้เดาเล่น
อ๋อให้เดาเล่นๆอ้าวถ้าคนนั้นทำไม่สำเร็จก็ต้องกินวาซาบิหนึ่งช้อนอ้าวกูไม่ได้ mission กูรอดแล้ว
พี่แบงค์
ว่าแบงค์เลย
ไอ้แบงค์
ไม่กูไอ้โบกูไอ้โบดูหน้ากูไอ้โบจะทำไม่สำเร็จกูไอ้โบ
ได้โบดีโคตรเซ็งเลย
ไหนขอดูเลยขอดูเลย
ยากอะ
อะไร
อะไรอ่ะให้ร้องเพลงชาติ
Secret Mission ร้องเพลงชาติ
ไหนอะพี่ร้องเลย
ใครจะร้อง
ไม่ทำไมตอน EA ได้มึงไม่ร้องประเทศได้ขึ้นมาเลยอ่ะ
ตอน
เนี่ยเรียบร้อยโดนเรียบร้อยโดนแล้ว
มันแปลก
พี่แต่เพียงพูดดิ
เรา ตามนะเว้ยถูกป่ะเขาไม่จอดเชียร์ทีมไทยคนเดียว
มาวาซาบิวาซาบิ
เฮ้ยมันหนักไปช้อนนึงอ่ะ
สองช้อน
โอ้ย
ไม่ไหวหรอก
เชี่ยผมกินไม่ได้หรอกไหววะ
กินแบบนั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
เฮ้ยผมรักกันกินเผ็ดแล้วพวกนี้ก็
กูสาช่วยแม่งเสือกห้าวอีก
สปิริตสปิริตถือว่าเป็นสปิริตถือว่า
ขอกินกับฮอทดอกครับผมงานนี้
สปิริตจัดอ่ะอ๋อสังขยานี่ว่า
โอ้โห
อ๋อถูกไม่ใช่วาซาบิสังขยา
จมูก
สุดมาก
จมูก
โอ้โหเฮียได้กินไส้กรอกที่แคมซื้อให้มึงร้องไห้เลยเหรอวะ
เสร็จยังเนี่ย
มีความสุขจัดเลยดิโอเคงั้นไม่เสียเวลาแล้วกันเนาะเอาว่าเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตล่ำลากันเท่านี้เลยนะครับว่าวันนี้พวกเราก็ได้มา PUBG Watch Party 3A เฮเชียร์ไทยนะครับอย่างที่บอกขอบคุณ
วันนี้นะฮะรายการ Watch Party 3A เฮเชียร์ไทยก็ให้กำลังใจกันสู่ความสามารถแล้ว แล้วก็ทีมเอรีนาก็ให้กำลังใจพวกเราให้กำลังใจทีมเอรีนาเนี่ยแล้วก็ทำเต็มที่แล้วนะครับแต่มันหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบนะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมทีม Twisted Minds ด้วยที่วันนี้วันของเขาจริงนะแล้วก็เล่นดีด้วย ไม่ใช่ว่าเอรีนาเล่นไม่ดีนะครับก็ดีแล้วนะครับผมแต่มันนะหลายประกอบที่ 2 ก็ไม่แย่นะครับผมก็ถือว่าเป็นผลงานดีที่สุดของคนไทยแล้วนะครับแต่เวทีระดับโลกก็ปรบมือให้เอรีนาผมวลีไทยอีกทีมนึงด้วย อันดับแย่ไม่เป็นไรถือว่าเป็น
เข้า grand final ด้วย
ถูกต้องเข้า grand final นี่ก็ถือว่าผ่าน mission นี่ถือว่าผมว่าน่าจะเกินเป้าที่เขาตั้งไว้แล้วหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจร้องไห้แล้วอันนี้คือดีใจทีมไทยเหรอ
ดีใจมากครับพี่วินดีใจ EA เหรอ
ขอบคุณครับท่านด้วยที่ทำให้มี Watch Party สนุกสนานแบบนี้นะครับผมสำหรับพวกเรา Attack All Around ขอบคุณครับผมครับก็วันนี้ edwin สวิตออนโบย่าน้องจ๋าผมหัวเห็ดแล้วก็น้องวันเดอร์ก้าลาไปกับเรื่องนี้เจอกันใหม่ mission หน้า
ครับผม
ครับตั้งใจดีจัดให้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับพี่ก้อง
ร้องไห้ก่อน